โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม YULGANG GLOBAL นะครับผมทุกคน <laughs> โอเค วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกมแล้วนะครับ ก็คือวันนี้เราจะมาบอก trick เล็กๆนะผมวิธีการหาสัตว์เลี้ยงมังกรนะครับผมโอเค ตัวนี้เลยเดี๋ยวจะผมจะให้ดูนะ ว่าเป็นยังไงครับผมตัวมังกรก็คือสายฟรีนะครับผมสายฟรีสามารถทำได้นะฮะนี่เลยครับผมก็คือคือนี่เลยตัวมังกรโคตรเท่บอกเลยว่าเท่จัดอะทุกคน ดูดิโอ้โหเพิ่ม damage ด้วยอ่ะแบบว่ามีแล้วโคตรเท่เลยนะ <laughs> โอเค อยากรู้ไหมครับว่ามันเอามายังไง มาดูกันดีกว่า วิธีการเอามานะผมก็คือ นี่เลย ก็คือถ้าเราเวลมันถ้าเรามีความโกรธอ่ะเออมันจะเป็นความโกรธนะเนี่ยเห็นปะมันจะเป็นโกรธเนี่ยเรากดโกรธอ่ะจนกว่าจะครบอ่ะอันนี้วิธีการดูนะครับ ก็คือเข้ามาที่อาวุธเทพนะ อันนี้ผมกดครบแล้วอ่ะเห็นไหมเข้ามาที่ดาบมังกรนะครับ อ่า พอดาบมังกรปุ๊บมันก็จะมีตรงนี้ครับ เชื้อมังกร ใช่ปะวะ เออ นั่นแหละ ก็เป็นเชื้อมังกรนะครับผม อ่า อันนี้คือเราต้องกดโกรธนะ อ่า เวลาเรากดต่อสู้อ่ะ มันมันจะมีตรงโกรธตรงนี้ใช่ปะเออ จะเป็นกดกดตรงนี้หลอดพอเต็มหลอดแดงแล้วกดปุ๊บ มันจะแปลงร่างโกรธใช่ไหม นั่นแหละ ก็คือกดให้ได้คะแนนมันประมาณสองพัน สองพัน กด ถ้ากดทีนึงมันประมาณได้ประมาณสักสามสี่มั้ง ผมก็จำไม่ได้นะ เพราะผมทำไว้ตั้งตั้งนานแล้ว ก็คือกดไปเรื่อยเราก็ได้นะทุกคน ก็นี่เลย เข้าไปที่อาวุธเทพนะผมกดเชื้อมังกรนะ แล้วก็เปิดใช้งาน โอเค พอเปิดใช้งานแล้วนะครับ ก็คือเรามาที่สัตว์เลี้ยงนะครับ ต่อจากนั้นนะครับ มากดเรียกมังกรมาเลย อ่าอัพอัพวิวให้มันหน่อย แล้วก็มาเปลี่ยนนะครับผม เปลี่ยนเป็นสัตว์เลี้ยงเอาออกไป อ่า ออกรบเลยนะครับ โอ้โหเท่โอ้โหดูทุกคน เท่จัดแต่หือเท่จริง อืมมังกรบ้าภาพไอ้มังกรเพลิงคลั่งหือมาลองดูสักทีหนึ่งลองดูสักทีนะฮะ มังกรมันก็ช่วยเราตีนะ เออ ประมาณนี้แหละ ดูดิ โคตรเท่ ก็ฝากไว้นะครับผมทุกคนก็สายฟรีนะไปเอามังกรกันได้นะครับผม ถ้าใครอยากจะเอาไว้เล่นนะครับ ก็สายฟรีจำเป็นต้องมีอ่ะมังกรอ่ะ ก็มันก็มันเท่อ่ะแล้วมันก็บวกอ่า crit damage ด้วยมั้งบวกบวก damage ให้เราด้วยนะครับ ก็อย่าลืมไปใช้กันนะผมทุกคนก็มาบอกแค่นี้วิธีการหามังกรนะครับผม โอเค ก็ใครชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยผมแล้วเจอกันคลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมคลิปหน้าเป็นอะไรก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ อะไรที่ไม่รู้ผมจะมาทำบอกนะครับผมวันนี้ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกัน <laughs> โอเควันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับบาย